สวัสดีแฟนๆ ห้าสิบสี่นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะวันนี้มีรถใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นรถค่าย BMW นะหรือว่ากังหันสีฟ้าแล้วก็เป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มากอ่าก็หลายๆท่านเข้าถึงได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าคันนี้นะฮะ BMW สามสองศูนย์ ดี F สามสิบ LCI นะฮะคือ Minor Change นะหลายๆท่านสับสน LCI คืออะไร LCI ก็คือเป็นรุ่น Minor Change นะผมถ้าเทียบกับ Camry ก็คือ Camry Minor Change อะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นค่าย บี เอ็ม เนี่ยเขาจะเรียกว่า LCI เนาะคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อย Iconic นะผมก็คือเป็นรุ่นมาตรฐานเป็นเกรดมาตรฐานของ BMW Series สาม F สามสิบ นั่นเองนะครับผมท่านใดที่หา บี เอ็ม อยู่นะฮะต้องการรถเก๋งค่ายยุโรปนะฮะราคาไม่แพงไม่สูงมากคันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ รอฟังข้อมูลของ BMW Series สาม คันนี้ก่อนนะฮะ คันนี้ สามสองศูนย์ ดี โมเดล F สามสิบ นะฮะ รุ่นย่อย Iconic นะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะ แต่คันนี้จะลากจดนะ ลากจด สาม ปีก็คือออกรถปี สองพันสิบเจ็ด แต่ยังไม่จดทะเบียนนะ ใช้ป้ายแดงมา สาม ปีเลยนะผม ก็คือเป็นรถที่จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ในเล่มทะเบียนก็จะเป็นคศสองพันสิบเจ็ดแต่ว่าวันจดทะเบียนจะเป็นปี สองพันยี่สิบ อ่าจะได้ไม่สับสนกันเนาะ คันนี้เลขไมล์ที่ใช้งานไป เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับผม เลขไมล์ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะ ถ้าเทียบปี สองพันสิบเจ็ด นะ รถก็ ห้า ปี อ่าก็ตีเป็น ห้า ปีนะผม ปีละ สองหมื่น โลนะ คันนี้วิ่งไม่ถึงแสนก็ถือว่าเลขไมล์น้อยนะครับผม ในส่วนของราคานะครับผม ราคาเนี่ยต้องบอกตามตรงนะ เทียบกันในเว็บไซต์นะฮะที่ขายรถยนต์มือสองอาจจะ มีราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยแต่ได้คุณภาพของตัวรถที่สวยนะผมคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าเป็นในเว็บไซต์ขายรถทั่วไปก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น หรือว่าล้านสองอะไรประมาณนั้นนะผมแต่คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูความสวยงามของตัวรถนะฮะคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ดูดฝุ่นเลยนะฮะสีสันมีสะเก็ดหินนะฮะเดี๋ยวเราจะพาชี้ทีละจุดเลยว่าต้องเก็บงานในชิ้นส่วนไหนบ้างนะผมเริ่มจากที่ด้านหน้านะผมในส่วนของด้านหน้านะผมเอาริ้วรอยก่อนนะฮะริ้วรอยของรถยนต์คันนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ จะเป็นสะเก็ดหินนะฮะก็คือขับตามรถบรรทุกนะฮะใช้งานในเมืองอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมีสะเก็ดหินตามฝากระโปรงนะครับตามกันชนด้านหน้านี่ด้านหน้าเห็นไหมจะมีสะเก็ดหินจุดขาวๆในกล้องน่าจะเห็นนะอาจจะเป็นจุดขาวๆด้านหน้านะผมอันนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานให้นะผมเราพามาชมสภาพแรกเข้านะริ้วรอยก็มีแค่ประมาณนี้นะผมในส่วนของออปชันด้านหน้านะรุ่น Iconic รุ่นมาตรฐานของ บี เอ็ม Series สาม ไฟหน้าคันนี้เป็น แอล ซี ไอ จะเป็น BMW แอล อี ดี นะฮะก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เป็นแผ่น แอล อี ดี แบบสวยๆเลยเหมือนรุ่นซีรีส์ห้าเลยเหมือนซีรีส์เจ็ดเลยนะแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยเขายังไม่อัจฉริยะมากยังไม่ใช่ Adaptive แอล อี ดี นะก็คือจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ธรรมดานะผมมีแค่ระบบเปิดปิดอัตโนมัติเท่านั้นแต่ว่าไม่มีในส่วนของไฟสูงเลี้ยวตามพวงมาลัยหักเหแสงตามรถอะไรพวกนี้ยังไม่มีนะผมเป็นไฟหน้ามาตรฐานนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะฮะมีไฟ Daytime Running นะกระจังด้านหน้าเป็นทรงไตคู่นะครับการตกแต่งก็ดูสวยนะเป็นโครเมียมสวยงามนะผมอ่ะก็เป็นช่องดักลมเนาะนี่ด้านหน้าก็มีการตกแต่ง โครเมียมนะเป็นชุดโครเมียมเพิ่มเข้ามาเพิ่มความหรูหรานะครับผมให้กับด้านหน้าตัวรถเนาะทีนี้ถัดมาด้านข้าง ด้านข้างของ บี เอ็ม Series สาม นะผมก็จะสวมใส่ล้อแม็กลายที่เขาเรียกว่า Multi Spoke นะฮะก็คือเป็นลายแบบซี่เยอะๆอ่าก็จะไม่เหมือนตัวที่เป็นตัว M Sport ถ้า M Sport เนี่ยจะเป็น ห้า ก้านคู่ใช่ไหมมันจะดูสวยมันจะดูแบบซิ่งๆหน่อยแต่ถ้าเป็นรุ่น Luxury อ่าเป็นรุ่นสปอร์ตธรรมดาอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นแบบลายซี่เยอะๆนะครับผมแบบคันนี้คันนี้เนี่ยรุ่นเริ่มต้นรุ่นมาตรฐานนะ Iconic อ่ะก็จะได้ลายแบบนี้นะผมในส่วนของยางเนี่ยเป็นยาง run flat นะฮะเป็นยาง run flat ยางนิรภัยนะผมท่านใดที่ซื้อไปนะครับผมเราต้องการดูแลในเรื่องของยางนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาง run flat เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มียางอะไหล่ให้เวลาเราออกต่างจังหวัดก็ ต้องมาคอยกังวลเวลาเราเกิดเหยียบกิ่งไม้ไม้ตำนะครับผมไม่ต้องคอยกังวลเพราะมันเป็นยาง run flat เนาะแต่ถ้ายางมันฉีกขาดอย่างเงี้ยมันไม่สามารถวิ่งต่อได้ก็ต้องเรียกรถสไลด์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้งจุดดีจุดด้อยนะฮะของยางแบบนี้นะครับผมขนาดของล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมก็โอเคสวยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะมีแบบลักยิ้มริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะผมคือโดนประตูกระแทกนะก็จะเป็นบุบๆเล็กน้อยนะผมตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ถัดมาด้านบนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี อ่าก็เป็นพับเก็บไฟฟ้านะแต่ยังไม่มีระบบพับเก็บอัตโนมัตินะฮะเพราะว่าเขาไม่มี keyless ให้นะฮะในส่วนของกุญแจที่เป็นระบบ keyless go เนี่ยก็ต้องเป็นรุ่น M Sport ใช่ไหมหรือว่ารุ่นกลางรุ่น Luxury แต่ถ้าเป็นรุ่น Iconic เนี่ยจะไม่มีนะฮะก็ไม่มีสามารถแตะเปิดแตะปิดอะไรได้ที่มือจับนะเป็นสีเดียวตัวรถแบบนี้นะผมด้านบนก็มีเสาอากาศทรงครีบฉลามนะตามสไตล์ของ บี เอ็ม เขานะก็ดูซิ่งๆดีนะผมด้านข้างเส้นสายก็ถือว่า โอเคดูสปอร์ตดูเท่นะผมเนี่ยเส้นสายของเขาดูดูดุอ่ะเออมันดูดุนะครับผมท่านใดที่ชอบแบบรถที่มันเหลี่ยมคมเยอะๆเหมือน Honda Civic เอฟ ซี อย่างนี้นะซีรีส์สามนี่ก็โอเคเลยนะผมดีไซน์คล้ายๆกันนะทีนี้มาดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายของรถยนต์คันนี้นะผมไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคือดูกลางคืนนี่จะสวยมากมันจะมีเส้นนะครับผมเส้นนำแสงตรงนี้ มันดูเท่ดีนะผมและคันนี้เป็นรุ่น แอล ซี ไอ นะครับผมไอ้ตรงเส้นตรงนี้ มันจะไม่ตรงนะฮะมันปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์สาม เอฟ สามสิบ เนี่ยไอ้เส้นนี้มันจะตรงใช่ไหมพอมันเป็น แอล ซี ไอ เนี่ยมันจะมีความโค้งนะมีความโค้งมีการเล่นลวดลายอ่าก็จะดูสวยขึ้นนะครับผมกล้องมองหลังไม่มี รุ่นเริ่มต้นไม่มีกล้องมองหลังแต่เขาให้นี่มา Park Sensor นี่ตัวกะระยะถอยจอดและมีเฉพาะด้านท้ายเท่านั้นนะผมอาจจะต้องใช้ฝีมือ ความชำนาญในการเข้าซองถอยจอดนะคุณผู้หญิงเนี่ยก็ต้องฝึกนิดนึงอ่าฝึกนิดนึงเพื่อความชำนาญในการเข้าซองนะฮะจะได้ไม่ต้องแบบเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้มันก็เสียเวลาอ่าอันนี้ก็มี parking sensor ให้เพียงเท่านั้นความปลอดภัยก็ถือว่าน้อยนะถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะให้กล้องมองหลังมาสักหนึ่งตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะดีไซน์ด้านหลังก็เนี่ยอย่างที่คุณเห็นเลยมีการตกแต่งโครเมียมด้านล่างปลายท่อคู่นะครับผมแบบว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะเป็นปลายท่อคู่เนาะประมาณนี้นะครับผมสีสันด้านท้ายถือว่าโอเคไม่มีริ้วรอยอะไรมีแค่ด้านหน้ากับด้านข้างเท่านั้นที่บอกที่ผมบอกไปเนาะเป็นพวกสะเก็ดหินเล็กๆเท่านั้นเองเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมทีนี้ด้านท้าย พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับผมเปิดขึ้นมาปั๊บ ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบ กลไกธรรมดานะผมด้านท้ายเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเลยกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟอาจจะ ต้องพับเบาะอาจจะต้องถอดเบาะนะครับผมมันพับไม่ได้นะเบาะมันพับไม่ได้มันไม่เหมือนเบนซ์นะอาจจะต้องถอดเบาะนะถ้าวางถุงกอล์ฟหรือว่าถ้าวางเอียงๆนี่ก็อาจจะฝืนใส่เข้าไปได้นะผมก็ประมาณนี้นะเก็บของได้เยอะอยู่ด้านล่างไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นแค่กล่องใส่ของธรรมดาเพราะว่า ไม่มียางอะไหล่ใช้ยางรันแฟตแล้วยางอะไหล่ไม่มีนะผมด้านล่างก็จะเป็นพวกหลุมใส่ของเก็บของประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่าไอตัว Iconic เนี่ยมีออปชันอะไรให้ใช้บ้างนะรุ่นมาตรฐานของ BMW นะผมออปชันจะล้นๆไหมตามด้านในครับ มาตอนที่ภายในนะครับผมภายในของคันนี้นะฮะการตกแต่งนะผมจะคล้ายๆกับตัว Luxury แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคือสีภายในเนี่ยสีเดียวกันใช้สีเหมือนกันคือเป็นสีเอ่อน้ำตาลลูกนัดนะน้ำตาลมอคค่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายไม้ใช่ไหมตรงคอนโซลเนี่ยเป็นลายไม้แล้วก็บุด้วยหนังหุ้มตัดเย็บมาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่สิ่งที่ต่างกับตัว Luxury ก็คือตัวเบาะเนี่ยฐานรองนั่งไม่สามารถปรับยืดออกไปได้นะฮะอันนี้คือหนึ่งอย่างนะที่ต่างกับตัว Luxury นะอย่างที่สองหน้าจอหน้าจอของ BMW สาม สอง ศูนย์ ดี Iconic เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ระบบ iDrive เนี่ยก็ยังไม่ได้เต็มระบบเหมือนตัว Luxury หรือว่าตัว M Sport อ่าก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆดูแบบดูไม่ค่อยเข้าชุดกันนะแต่ว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้แหละเขายังให้ระบบ iDrive มาอยู่แต่ว่าเป็น iDrive ที่ไม่ได้เต็มรูปแบบเหมือนรุ่นพี่ๆเขานะผมก็ยังสามารถที่จะดูข้อมูลตัวรถตั้งค่าระบบ iDrive ความปลอดภัยประตูการล็อกอะไรพวกนี้ตั้งค่าได้หมดกันนะครับผมแล้วก็มีการเชื่อมต่อนะฮะ iConnected Drive นะผม เกี่ยวกับ media อะไรพวกนี้นะก็คือหน้าจอลูกเล่นจะคล้ายๆกันนะผมใช้ controller ตรงกลางเป็นตัวสั่งการนะเป็นตัวควบคุมอ่าก็จะประมาณนี้นะผมหน้าจอคมชัดดีนะผมทีนี้ผมอยากให้ฟังเสียงเครื่องนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับผมอย่าเบรกนะอย่าเบรกก่อนแล้วกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะเวลาถ้าเราปิดประตูเนี่ยมันก็จะเบาลงกว่านี้นิดนึงแต่ว่า มันก็ยังมีเสียงของเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสารอยู่นะครับผมคือตรงนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดังไปนิดนึงนะการเก็บเสียงของ บี เอ็ม Series สาม ถือว่ายังทำไม่ได้ไม่ค่อยดีนะคือถ้าจะให้ดีเนี่ยผมต้องเทียบกับตัว Series ห้า ที่เป็นโมเดล จี สามสิบ นะนั่นเก็บเสียงดีมากเงียบมากภายในคือเงียบเลยนะทั้งทั้งที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะผมแต่ตัว เอฟ สามสิบ เนี่ยหรือว่า เอฟ สิบ ก็ตามเนี่ยเสียงเครื่องยนต์นะฮะจะเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะเพราะว่าการเก็บเสียงต่างๆนานาเนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงแล้วกันนะเวลายืนข้างนอกนะฮะข้างๆกันเนี่ยคือเขาก็คิดว่าเป็นรถกระบะนะแต่ก็คือรู้ว่ามันคือเครื่องยนต์ดีเซลของ BMW นะฮะเพราะว่าเสียงมันก็ไม่ได้คือรถกระบะนะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้นี่คือข้อด้อยของเขานะผมแต่โดยรวมถือว่าดีขับดีนะฮะประหยัดน้ำมันดูแลง่ายทนทานมากนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ทีนี้เรามาดู option ฝั่งคนขับกันบ้างนะในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านแบบนี้หนาๆนะฮะถ้าเขาต้องการแบบสปอร์ตก็ต้องเป็น M Sport ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยที่ไม่ใช่ M Sport ก็จะเป็นหนาๆแบบนี้ด้านซ้าย เป็นในส่วนของระบบควบคุมความเร็วนะฮะสามารถตั้ง limit ได้ก็คือ Cruise Control นั่นเองนะฮะมีล็อก limit ความเร็วได้ตั้ง ควบคุมความเร็วในการที่ว่าเราจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะผมก็ขับไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแปรผันตามรถด้านหน้าได้ยังเป็น Cruise Control แบบ baby อยู่นะฮะด้านขวาเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์อยู่ทางด้านขวานะผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบปรับมือสี่ทิศทางนะครับผมด้านหลังของพวงมาลัยก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนแต่ว่าเขามีในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนที่หน้ากระจกนะตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคือฝนตกมามันก็ปัดเองอัตโนมัติด้านซ้ายนะผมเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวตกไฟสูงนะฮะแต่ว่าไม่มีในส่วนของ auto high beam นะคือไม่มีนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวธรรมดาไฟสูงธรรมดานะผมแล้วก็มีปุ่มตรงนี้กดเข้าไปเพื่อจะดูข้อมูลการขับขี่ที่หน้าจอหน้าปัดตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลยังไม่ใช่หน้าจอแบบเต็มรูปแบบเป็นหน้าจอดิจิตอลเล็กๆนะฮะก็คือดูข้อมูลเกี่ยวกับ trip A trip B ระยะทางนะฮะอะไรประมาณนี้นะผมยังไม่ค่อยละเอียดอะไรมากนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่เนาะมีวัดรอบวัดความเร็วนะฮะวัดอุณหภูมินะผมแล้วก็ในส่วนของ เชื้อเพลิงอ่ะก็จะประมาณนี้ดูง่ายๆดูง่ายๆนะผมตรงกลางนี้บอกไปแล้วเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะฮะนะก็จะไม่เหมือนตัว Luxury ที่เป็นหน้าจอยาวเนาะลงมา ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะฮะเป็นแบบ Dual Zone แรงลม sync กันนะครับผมแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลอันนี้เข้าใจง่ายอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่มีอะไรมากนะลงมาก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำปลั๊ก outlet ที่วางของนะผมในส่วนของเกียร์อ่าเป็นเกียร์ Steptronic แปด speed นะแบบเดียวกับซีรีส์ห้าเลยนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับตัวซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ ดี เลยนะครับผมพละกำลังนี่คือหายห่วงเลย ความทนทานก็เหมือนกันนะครับผมการดูแลรักษาก็เหมือนกันและระบบเกียร์ก็ใช้แบบเดียวกันนะฮะเป็น Steptronic แปด speed นะฮะก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กแบบนี้มี sport mode มี manual mode ให้ใช้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้นะฮะคุณสามารถที่จะเลือกเป็น Eco Pro อ่าก็เน้นประหยัด Comfort ก็ปกติแล้วก็สปอร์ตนะฮะก็สามารถเลือกได้อยู่ทางด้านขวาแต่ผมแล้วก็ปิดระบบ ควบคุมเสถียรภาพอะไรก็อยู่ทางด้านขวาก็สามารถปิดได้เหมือนกันเนาะอ่าด้านซ้ายของเกียร์ก็จะเป็น controller นะฮะควบคุมในส่วนของ iDrive เบรกมือแบบธรรมดาไม่มีอะไรที่วางแขน มีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องที่วางของกระจุกกระจิกให้นะครับผมด้านบนหลังคาก็บุผ้ามาเป็นนวมนะด้านในเนี่ยเป็นเป็นโฟมเป็นฟองน้ำบุมานะผมเนี่ยหลังคาหุ้มด้วยผ้ามีไฟส่องในในรถเป็น แอล อี ดี ที่บังแดดอ่ามีไฟ แอล อี ดี เหมือนกันทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับผมก็ถือว่าให้ option มาค่อนข้างดีนะฮะตัวเบาะนะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มี memory จดจำตำแหน่งให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะฮะคนขับปรับได้มี memory ให้อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายเนาะด้านขวาก็ไม่มีอะไรก็เป็นปุ่มเปิดไฟธรรมดาปกติที่วางคงวางแขนก็เป็นหนังบุนุ่มมาเออและอีกสำคัญหนึ่งที่สำคัญเลยมือจับไม่เหนียวนะฮะ บี เอ็ม เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรกับเมืองไทยมือจับประตูเนี่ยแม่งเหนียว จับไปปุ๊บติดมือเป็นดำๆมานะเคยเห็นไหมอ่าแต่คันนี้ไม่เหนียวนะฮะจับสัมผัสโอเคเลยนะผมยังไม่ลอกล่อนยังไม่ได้แบบเสื่อมสภาพนะฮะสภาพค่อนข้างโอเคเลยคันนี้นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันครับด้านหลังนะฮะ เอาอารมณ์การนั่งก่อนถือว่า นั่งได้ดีเลยนะพื้นที่ขาเนี่ยเหลือเหลือเลยเห็นไหมพื้นที่ขามีขยับได้พื้นที่ศีรษะมีเล็กน้อยนะสำหรับคนตัวใหญ่แต่ถ้าคนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่คงไม่มีปัญหาอะไรนะผมคือจะนั่งสบายกว่านี้เยอะเลยนะตัวเบาะที่ลองนั่งเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเอนไปด้านหลังนะฮะเวลาเรานั่งลงไปนะเราเหมือนกับเราทิ้งตัวลงไปเลยนะครับผมมันจะไม่ใช่แบบนั่งเก้าอี้ปกติเนาะคือนั่งลงไปเนี่ยเบาะเนี่ยมันจะเป็นแบบ slope ไปด้านหลังนะมันจะเอียงไปด้านหลังมากๆเลยองศาของเขานะคือเวลาเรานั่งเราเหมือนกับทิ้งตัวลงไปนะผมเออมันก็เหมือนแบบนั่งแล้วมันก็มีพื้นที่ขาเหลือพื้นที่ศีรษะเหลือเนาะประมาณนี้การออกแบบถือว่าโอเคเนื้อฟองน้ำ อยู่ในระดับที่แข็งนะฮะ ถ้ากดลงไปเนี่ยออกแรงเนี่ยมันก็โอเคแหละมันยุบตัวใช่ไหมแต่ว่าเวลาเรานั่งสัมผัสเนี่ยมันออกในแนวแข็งๆเลยนะครับผมถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลนั่งนานๆเนี่ยอาจจะมีปวดหลังใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอันนี้ก็บอกกล่าวกันนะฮะก็ลองมานั่งกันเองแล้วกันเนาะมีช่องแอร์ด้านหลังให้อ่านี่ช่องแอร์ตรงนี้นะผมอ่าแล้วก็มือจับด้านหลังก็ไม่ได้เหนียวเหมือนด้านหน้านะไม่เหนียวนะครับผมทั้งคันนี้มือจับไม่เหนียวเลยนะครับผมสภาพถือว่าดีมากๆนะหัวหมอนปรับได้นะมีหัวหมอนเสริมอ่ะมีที่วางแขนตรงนี้นี่ที่วางแก้วน้ำก็มีอ่าวางแก้วน้ำได้แต่ไม่มีเก๊ะใส่ของนะฮะก็เป็นที่วางแขนธรรมดาเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมปลั๊ก outlet ไม่มีนะปลั๊กไฟไม่มีนะผมม่านหลังก็ไม่มีม่านข้างก็ไม่มีนะผมคือความสะดวกสบายเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ก็บอกเลยว่ามันนั่งดีมากเดินทางได้โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะผมนั่งกันสี่คนเนี่ยสบายๆหรือว่านั่งห้าคนก็ได้แต่ว่าคนที่ห้าเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงคือตรงกลางเนี่ยมันมี ในส่วนของเพลานะในส่วนของเพลาเนี่ยคือต้องนั่งแหกขานิดนึงนะครับผมมันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็ที่พนักพิงก็อาจจะแบบดันหลังหน่อยนะฮะถ้านั่งกันสามคนด้านหลังเนาะก็ประมาณนี้นะผมและมีกิมมิกเล็กน้อยนะฮะผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละตรงแอร์แบ็กเสา B นะตรงคำว่าแอร์แบ็กเนี่ยมีไฟส่องออกมาด้วยเห็นไหมคือถ้าเราเปิดไฟในเก๋งนะมันจะมีไฟส่องออกมาตรงเนี้ยเออมันมันดูโอเคมันดูเท่ดีว่ะมันดูเท่ดีเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมก็โอเคดีนะผมก็ไม่มีอะไรตรงนั้นเป็นแค่ไฟเฉยๆนะฮะก็แค่บอกกันนะประมาณนี้นะเฮ้ย ไม่มีที่กระเป๋า กระเป๋าใส่เอกสารไม่มีเออลืมบอกนะผมเนี่ยเห็นไหมคือพอมันเป็นซีรีส์สามเนี่ย มันเป็นรถขนาดเล็กอะ ออปชั่นด้านท้ายมันไม่ค่อยมีอะไรมันเน้นขับขี่เน้นนั่งด้านหน้ามากกว่าด้านหลังคือเหมือนแบบผู้โดยสารนะอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยนะเนี่ยออปชั่นก็ไม่มีปลั๊กก็ไม่มีมีแค่ช่องแอร์ด้านหลังให้นะผมประมาณนี้ประมาณนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันหรือว่ามาลองนั่งเองนะครับผมว่าชอบไม่ชอบยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านนอกครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะฮะเมื่อกี้เราดูภายนอกไปแล้วดูภายในไปแล้วเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะฮะคันนี้ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบดีเซลนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ในซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ ดี นะครับผมพละกำลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าทำงานที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะฮะส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรทำงานที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะผมก็คือเครื่องยนต์เนี้ยจะเน้นในส่วนของพละกำลังต้นอ่าพละกำลังต้นนี่กำลังดีเลยนะครับผมออกตัวขับตอนช้าๆแล้วเร่งแซงตรงเนี้ยโอเคนะผมแต่ถ้า ตอนปลายตอนกลางตอนปลายเนี่ยเราจะเร่งเพิ่มเติมเนี่ยกำลังเนี่ยอาจจะสู้เครื่องยนต์เบนซินไม่ได้นะผมคือเครื่องยนต์เขาเน้น ให้มันขับขี่ตอนต้นได้ดีนะฮะออกตัวกำลังรอบต้นเนี่ยดีนะผมเน้นประหยัดน้ำมันอ่าประมาณนี้นะผมถ้าต้องการซิ่งๆหน่อยนะฮะรอบกลางรอบปลายอะไรอย่างนี้นะก็ต้องไปเล่นเครื่องเบนซินนะฮะอันนั้นจะจี๊ดจ๊าดเลยนะผมแต่ถ้าเน้นประหยัดเน้นการดูแลรักษาที่ง่ายคงทนนะฮะแต่เสียงเครื่องดันไปนิดนึงนะฮะก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอ่าก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างของ บี เอ็ม Series สามนะฮะด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับผมถูกเซตออกมาให้ออกแนวแบบอย่างที่บอกคือเน้นวัยรุ่นหน่อยนะมันจะออกแบบแข็งๆหน่อยนะฮะแต่ว่ามันแน่นนะมันแน่นแล้วมัน firm นะฮะมันกระชับเวลาเราขับขี่นะบนท้องถนนเนี่ยมันจะมันค่อนข้างกระชับนะฮะค่อนข้างคมนะฮะควบคุมรถได้อยู่มั่นคงอ่าประมาณนี้ทีนี้โครงสร้างอ่ะโครงสร้างคันนี้นะครับผมโครงสร้างสวยเลยนะ ถึงมันจะดูสกปรกนะแต่โครงสร้างสวยนะไอ้สกปรกเนี่ยมันทำความสะอาดได้แต่ถ้าโครงสร้างเกิดมีชำรุดเสียหายมีการชนมันทำไม่ได้นะผมคันนี้สวยเลยฝากระโปรงเดิมนะ คานด้านข้างเดิมนะครับผมแล้วก็คานด้านหน้าก็เดิมนะฮะไม่มีการทำสีไม่มีการซ่อมแซมนะครับผมเราจะเน้นรถสวยเป็นหลักนะถึงความสกปรกมันจะมีแต่ว่าเน้นโครงสร้างสวยกับเครื่องยนต์ดีและเกียร์ดีนะครับผมอ่านี่คือด้านหน้านะด้านข้างนี่ มาดูด้านข้างกันเลยนะขอปิดประตูบานท้ายก่อนอ่านี่นะครับในส่วนของด้านข้างโอ้ดึงยากนะฮะนี่โครงสร้างด้านข้างก็คือกระดูกงูนะกระดูกงูเม็ดอาร์คนะครับผมที่เคยบอกกันทุกคลิปนะฮะดูยังไงก็คือดูว่าด้านหน้าด้านหลังตรงกันไหมเอานิ้วจับจับดูนะครับผมแล้วก็แผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็กเนี่ยมันมีรอยสีโป๊นะมันมีรอยดัดไหมนะครับผมถ้าเหล็กมันโดนดัดหรือว่ามันเคยยับมาก่อนเนี่ยเราจะดูออกนะอันนี้คือสภาพสวยเรียบร้อยบานพับไม่มีอ้าออกนะบานท้ายเหมือนกันดูเหมือนบานหน้าเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวาบานหน้าบานหลัง ดูเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับ หลังคาต้องไม่เคยมีการซ่อมนะฮะแล้วก็ดึงลงมาเนี่ยจนถึงสุดขอบบันไดนะครับผมดูว่ามีร่องรอยของการชนกระแทกหรือเปล่านะประมาณนี้นะฮะมาดูด้านท้ายกันต่อนี่ด้านท้ายคือด้านท้ายเนี่ยเดี๋ยวเก็บพรมก่อนนะครับ ด้านท้ายนะผมมันจะดูไม่ได้มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคุณจะไม่เห็นตัวถังนะครับผมเขาจะปิดผนึกเอาไว้แต่ไอเนี่ยมันดึงง่าย นะมันจะไม่เหมือนไอสองคลิปที่แล้วนี่ เปิดขึ้นมาคุณจะเห็นโครงสร้างเห็นไหม โครงสร้างสวยเลยนะครับ โครงสร้างสวยมากเนี่ยคือโครงสร้างเดิมของเขานะไม่มีการทำสีไม่มีการซ่อมแซมนะฮะแล้วก็ตัวแปะ ริ้วรอยอะไรพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าตัว เขาเรียกนะแปะเพื่อปกปิดรอยเชื่อมต่อที่ทางโรงงานผลิตเขาทำมาอ่ะก็จะมีแปะให้แบบเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมเวลาเก็บก็ดึงมันลงมาด้วยนะฮะอย่าลืมนะอ่ะโอเคสำหรับโครงสร้างและเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้สวยมากนะน่าใช้มากภายในเรียบร้อยมากเลยที่คุณเห็นนะเบาะไม่มีช้ำมือจับไม่มีเหนียวนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าพร้อมใช้เลยเหลือแค่เก็บสีให้มันสวยงามขึ้นทำความสะอาดให้มันดูเรียบร้อยขึ้นเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะฮะสำหรับเจ้า บี เอ็ม Series สาม สามสองศูนย์ ดี F สามสิบ Iconic นะผมจุดดีของรุ่นนี้เนี่ยก็มีเยอะเลยนะฮะในส่วนของดีไซน์หน้าตาดูไม่เก่าเลยนะฮะสภาพโดยรวมโครงสร้างค่อนข้างสวยนะผมอาจจะต้องมีเก็บในส่วนของสีสันบ้างเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างดีรถอายุเนี่ยก็ห้าปีแล้วนะฮะสภาพโดยรวมแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมทั้งภายนอกภายในสวยมากนะครับผมแล้วก็จุดด้อยอ่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยคิดถึงจุดด้อยใช่ไหมเวลาจะดูรถก็ดูแต่จุดดีดูความสวยของสีดูความเงางามของภายในใช่ไหมแต่จุดด้อยคันนี้ก็มีนะฮะก็คือในส่วนของช่วงล่างนะช่วงล่างเนี่ยมันจะมีแบบอาการตึงตังนิดนึงถ้าขับด้วยความเร็วต่ำนะขับในหมู่บ้านขึ้นลูกระนาดหรือว่าขึ้นคอสะพานอะไรอย่างนี้นะในความเร็วต่ำมันจะมีแบบอาการตึงตังนิดนึงนะฮะก็คือเขาเป็นรถเล็กเนาะเขาเซตมาจะไม่เหมือนซีรีส์ห้าซีรีส์ห้าจะออกแนวแบบ luxury ลุ่มนุ่มนวลหน่อยนะครับผมแต่เนี้ยจะออกแนววัยรุ่นนิดนึงนะฮะผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมอันนี้ก็หนึ่งอย่างนะอย่างที่สอง เครื่องยนต์นะฮะจะอาจจะมีเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย จะมีเสียงดังเล็กน้อยแล้วก็การเก็บเสียงของซีรีส์สามเนี่ยก็อยู่แบบระดับกลางๆไม่ได้ดีมากไม่ได้เหมือนตัว จี สามสิบ ของซีรีส์ห้าที่เก็บเสียงได้ดีนะมันก็จะประมาณนี้นะผมโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะครับในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะผมท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมหรือ add ไลน์มาคุยกันที่ แอท ห้าสี่ นิวัฒน์นะผมก็จะมีทีมงานคอยให้ข้อมูลนะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกโทรเนาะก็ add ไลน์มาได้นะผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ติดตามกันไว้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.